วันอยู่บำรุง โผล่เมน ทนายตั้ม หลังพา กรรชัย แจ้งความเอาผิดบังแจ็ค ทำเอาร้อนระอุในโลกโซเชียลเมื่อ ทนายตั้ม นั้นได้โพสต์หลังพิธีกรข่าวชื่อดัง หนุ่มกรรชัย ถูกขู่ฆ่าพร้อมระบุข้อความว่า บังแจ็คถึงกับต้องขู่ฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอ ไม่รู้ว่าคุณหนุ่มเห็นหรือยังผมรู้สึกเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวคุณหนุ่มมากเลยตอนนี้ แค่เปิดประเด็นเรื่องผ้าที่บังแจ็คอุปโลกขึ้นมาเจ็บแค้นหนักถึงกับต้องเอาปืนมาขู่ยิง ไม่รู้เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นหรือยัง น่าจะดำเนินการกับบังขายถั่วคนนี้ที่สร้างความวุ่นวายให้กับคนไทยมามากพอแล้ว ปัจฉิมลิขิต เพจนี้ก็ปลอมแจ๊สมาอีกน่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ และในเวลาต่อมา ทนายตั้มก็ไม่นิ่งนอนใจพา หนุ่มกรรชัยแจงจงจิตเข้าแจ้งความ โดยได้ระบุข้อความว่า วันนี้เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาทีผมจะพาคุณหนุ่มกรรชัยและแจ๊สชวนชื่น ดำเนินคดีบังแจ็คพร้อมพวกในความผิดหลายข้อหาต่างกรรมต่างวาระที่กองบังคับการปราบปราม และโพสต์อีกครั้งว่าแจ้งความเอาผิดนายซูควาเนียนไฮเดอราจาหรือบังแจ็คชาวปากีสถานนานสาม ชั่วโมงในหลายฐานความผิดและมากกว่า สามสิบ กระทงทั้งหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาข่มขู่คุกคาม นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์และความผิดอื่นๆ หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบจะเรียกพยาน และดำเนินคดีบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไปครับแฮชแท็ก อ่วม ต้องบอกว่าล่าสุดวันอยู่บำรุง นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์ ทนายตั้ม หลังบุกโรงพักพา กรรชัย แจ้งความเอาผิดบังแจ็คโดย วันอยู่บำรุง ก็ได้แสดงความคิดเห็นทันทีว่า จัดไปทนายตั้มนั่นเอง